ข้อ3นะเรามาจะเฉลยกันให้เขียนสูตรโครงสร้างของลิวอิสนะคะ ก็ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เริ่มเลยค่ะ หาวาเลนซ์อิเล็กตรอนคลอไรด์อยู่หมู่ 7 นะคะ วาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 7 มีตัวเดียว ออกซิเจนอยู่หมู่ 6 วาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 6 มี 2 ตัวก็คูณ 2 เข้าไปนะคะ ก็รวมวาเลนซ์อิเล็กตรอนแล้วก็เท่ากับ 19 อิเล็กตรอน ขั้นตอนที่ 2 เลือกอะตอมกลาง อะตอมกลางมักเป็นอะตอมที่มีน้อย มีตัวเดียวค่ะ ก็คือตัว Cl แล้วก็ O อยู่ด้านข้างนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็ใส่อิเล็กตรอน 1 คู่ระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมด้านข้าง ขั้นตอนที่ 4 ใส่อิเล็กตรอนด้านข้างให้ครบ 8 นะคะ ยกเว้น ข้อที่ยกเว้นตามกฎออกเตตนะคะ ใส่ด้านข้างให้ครบ 8 นี่ด้านข้างออกซิเจนมี 2 แล้วนะ 2 แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 ออกซิเจนด้านซ้ายก็เหมือนกันมี 2 แล้วนะ 3 4 5 6 7 8 เอาละ 8 ละ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ถ้ามีอิเล็กตรอนเหลือใส่ที่อะตอมกลาง ก็มาดูซิอิเล็กตรอนเหลือไหม เดิมมีอิเล็กตรอน 19 อิเล็กตรอน ใช้ไปเท่าไหร่นะ ใช้ไปมานับกัน 2 4 6 8 10 12 14 16 ใช้ไป 16 ก็เหลือ 3 อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนที่เหลือในขั้นตอนที่ 5 นี้ค่ะ ใส่ที่อะตอมกลางนะคะ นี่อะตอมด้านข้างนะ ดึงมาจากข้อ 4 นะคะ เหลือใส่ที่อะตอมกลาง เหลือ 3 ก็ใส่ 3 1 2 3 นะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 6 ดึงอิเล็กตรอนจากอะตอมข้างๆมาใช้ร่วมกับอะตอมกลางให้อะตอมกลางครบ 8 นะ ตอนนี้อะตอมกลางมีเท่าไหร่ละ 2 4 6 7 นะยังขาดอีก 1 นะคะ ซึ่งดูว่า มันสามารถมีโครงสร้างแบบไหนได้อีก อีกแบบหนึ่งที่จะมีได้ก็คือย้ายคู่อิเล็กตรอนนี้มาใช้ร่วมพันธะนะคะ ก็สามารถที่จะมีโครงสร้างได้เป็น จากพันธะเดี่ยวกลายเป็นพันธะคู่ อันนี้จาก 6 ก็เหลือ 4 นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะย้าย สูตรนะคะ นี่คือสูตรแบบที่ 1 นะ นี่แบบที่ 2 นะที่เป็นไปได้ แบบที่ 3 สามารถย้ายอันเนี้ย ไปเกิดพันธะได้อีก ก็สามารถมีสูตรโครงสร้างได้ 3 แบบมาดูกัน 1 2 3 4แล้วก็ 1 2 3 4 นะคะ สามารถมี สูตรโครงสร้างได้ 3 แบบ ซึ่งแต่ละแบบถามว่าแบบไหนเหมาะที่สุดก็ต้องหา formal charge หรือประจุของแต่ละสูตรนะคะ ต้องให้ประจุทุกตัวเป็น0นะคะ ถึงจะถือว่าสูตรโครงสร้างนั้น มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ ก็มาหา formal charge formal charge มันมีสูตรอยู่นะ สูตรของ formal charge ว่าไงเอ่ย formal charge ก็เท่ากับวาเลนซ์อิเล็กตรอนของอะตอมชนิดนั้น ลบอิเล็กตรอนคู่ อิเล็กตรอนโดดเดี่ยวนะคะ อิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะ โดดเดี่ยว อิเล็กตรอนไม่เกิดพันธะดีกว่า อิเล็กตรอนไม่เกิดพันธะ แล้วก็ลบอิเล็กตรอน ที่ เกิด พันธะ หาร 2 นี่คือสูตรของเขานะคะ ซึ่งเรามาดูซิว่าสูตรที่เป็น สูตรลิวอิสที่เป็นไปได้มี 3 แบบมาดูแบบที่ 1 ก่อน แบบที่ 1 ก็คือ Cl O O แบบนี้นี่แบบที่ 1 ก็มาหา formal charge formal charge มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีหา formal charge ของสูตรนี้ก็คือหาของทุกตัวเลย ก็มาหาของ formal charge ของออกซิเจนก่อนนะ ออกซิเจนตัวนี้ก็เท่ากับวาเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือ 6 ลบอิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะ 2 4 6 ลบอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะนี่ 2 อิเล็กตรอนหาร 2 ก็เท่ากับลบ 1 ประจุตรงนี้เป็นลบ 1 ต่อมาของคลอไรด์ วาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 7 ลบอิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะ 3 ลบที่เกิดพันธะ 4 ก็เท่ากับลบ 2 คลอไรด์ตัวนี้เป็นลบ 2 มาดูออกซิเจนตัวนี้ formal charge นะคะ ก็เท่ากับ 6 ลบ 6 ลบที่เกิดพันธะ 2 หาร 2 ก็เท่ากับลบ 1 พันธะตรงนี้เป็นลบ 1 ออกซิเจนเป็นลบ 1 นะ formal charge มาดู formal charge ที่ได้ออกซิเจนลบ 1 คลอรีนลบ 2 นะคะ นี่สูตรโครงสร้างแบบที่ 1 พอมาดูสูตรโครงสร้างแบบที่ 2 สูตรโครงสร้างแบบที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือเป็นแบบนี้ Cl O มาดู formal charge นะคะ formal charge ของออกซิเจนตัวนี้ก็คือ วาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 6 ลบอิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะ ลบอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะหาร 2 ตรงนี้นะ ตรงนี้มี 2 อิเล็กตรอนก็คือ 2 หาร 2 ก็เท่ากับลบ 1ประจุเป็นลบ 1 formal charge ของคลอรีนตัวนี้ก็ 7 ลบอิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะ 3 นะคะ แล้วก็ลบอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะ 6 ลบ 2 หาร 6 หาร 2 ก็เหลือลบ 1 คลอรีนเป็นลบ 1 มาดูออกซิเจนตัวนี้ ก็เท่ากับ วาเลนซ์อิเล็กตรอน 6 ลบ ที่ไม่เกิดพันธะ 4 ลบที่เกิดพันธะ 4 หาร 2 ก็เท่ากับ0เท่ากับ0ถามว่าประจุ formal ของเขาเนี่ย มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการเกิดสูตรโครงสร้างแบบนี้ ก็คือถ้าสูตรโครงสร้างที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดประจุของทุกๆตัวต้องเป็น0นะคะ ต่อมา อันนี้แบบที่2แล้วนะ ก็ยังมีความเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน ข้อ3แบบนี้ค่ะ แบบนี้ หา formal charge ประจุของตัวนี้ก็เท่ากับ6วาเลนซ์อิเล็กตรอนลบที่ไม่เกิดพันธะ6ลบที่เกิดพันธะ4หาร2เท่ากับ2 6วาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ6ที่ไม่เกิดพันธะที่ไม่เกิดพันธะนะคะเอาใหม่นะที่ไม่เกิดพันธะก็คือ4นะตะกี้ครูเขียนเกินมาขอโทษด้วยก็เท่ากับ0ประจุเป็น0ของคลอรีนตัวนี้ก็คือวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ7ลบที่ไม่เกิดพันธะ3ลบที่เกิดพันธะ ตรงนี้มี4ตรงนี้4กลายเป็น8หาร2ตามสูตรนะคะ ก็เท่ากับ0ประจุเป็น0ตัวนี้บ้าง วาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ6ลบ4 <coughs> ลบ4หาร2 <coughs> ก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้นประจุเป็น0นี่ค่ะสูตรโครงสร้างแบบที่3มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะเพราะประจุทุกตัวเป็น0ก็เลยสรุปได้ว่า สูตรที่3สูตรโครงสร้างของลิวอิสน่าจะเป็นแบบนี้ ค่ะ O2